วันนี้ตอนสวดมนต์นะครับ พอถึงตอนช่วงแผ่สัพเพ รู้สึกเหมือนจะร้องไห้ คือฮึบไว้ฮึบไว้กลัวน้ำตาจะไหลเนี่ย ทำไมถึงเป็นแบบนั้น
ปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยให้มันไหลเลย
ปล่อย
มันมีปิติไง แล้วก็กินน้ำเข้าไปเติมมันใหม่ อ้าวน้ำตามันไหลแล้วกินน้ำ
แล้วสวดมนต์คนเดียวแผ่ปกติที่บ้านไม่เห็นมีอาการอะไรเลย แต่มาสวดที่เนี่ยสวดกันเยอะๆแล้วมีอาการเนี่ย
มันมีพลังงานเยอะ
ครับ
พลังงานมนุษย์ด้วย พลังงานเทวดาเทพพรหมด้วย โลกวิญญาณด้วยไง
โอ้
โถวิญญาณเนี่ย ถ้าลองเราสวดที่ไหนมันสวดตามตามเราไปสวดที่นั่นแหละ
ใช่บอกว่าเราจะมาสวดมนต์
<laughs> ถูกแล้ว มันไม่มาเป็นไปไม่ได้หรอก มันได้อายุ มันได้บุญ
ครับ
บุญมันไม่หมด มาสวดกับเราเนี่ยบุญมันไม่หมดไง ถึงมันได้น้อยก็จริงแต่มันไม่หมด ถ้ามันสวดบ่อยๆเนี่ย โอ้ มันไม่ใช่ธรรมดานะไอ้สวดมนต์นี่ <laughs> อยากให้สัมผัสให้ได้ จะได้ไม่สงสัย เอ๊ะเขาสวดมนต์กันทำไม